วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน มา ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมาเบิ่งอดูได้ยังแน่ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราจะ แต่จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นของพรุ่งนี้นะคะ รอหุ้นอีก รอหุ้นอีกจาก อะไรนะ รอหุ้น อะไรนะ อีกอันหนึ่งออกแล้วเราก็ถึงจะมาทำคลิปให้อีกหนึ่งคลิปพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือไปแต่ว่าแบบนี้แหละ แต่ว่า <sighs> ได้อย่างได้ล่ะพี่น้อง <laughs> 8ก็มาเห็นไหม บอกว่าไป1ได้ไป8ได้ไป7ได้ไป0ได้ มาหมดเลย เกือบ4ตัวนะ เสียดายมากเลยอะทุกคน ถ้าเป็น2นะ โอ้อีพอเอ้ย นะฮะ นะคะ ได้3ตัวนะ 810 นั่นเองนะคะทุกคน ได้10นะ เด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะเด้อ นะฮะ รอบต่อไปกันเลยนะคะ รอบนี้ก็พึ่งอาจารย์ดาวอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับลาวพัฒนาของเรานะ ไปจีบสาวลาวเนาะ พึ่งอาจารย์ดาวอีกแล้วเด้อ รอบนี้ไม่รู้อาจารย์ดาวจะมาไหมนะทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้แนวทางเร็วไวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหุ้นตั้งแต่เช้ายันเช้านะคะ นี่เคอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ นี่เคเราไม่ลงเราลงแต่หุ้นรอบดึกนะคะทุกคนนี่นะคะ เข้าใจแล้วค่อยทักนะคะ ถ้าไม่เข้าใจไม่ต้องทักนะนี่นะ พร้อมทักนะ ไม่พร้อมไม่ต้องทักเด้อ นะคะ <laughs> ป่ะ ฟันศูนย์นะคะ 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 นะคะ ชอบ0ไป0ชอบ4ไป4ชอบ2ไป2นะคะ
ไฟไหม้ไม่รู้ไฟไหม้ไหน เครื่อง
อ๋อเขาไม่นั่นแล้วเหรอ เขาไม่ได้ขายส้มตำแล้วเหรอ
มีไอ้ต้องมีไอ้ตั้มไม่มีไอ้ตั้มมันเอาไอ้คนดูแลตึกมาขาย ไอ้คนที่ดูแลตึกดูแลอะไรไง นั่นแหละมันมาขาย
28ถ้ามาแล้วก็ติดไว้หน่อยนะคะทุกคน
แก้ววิเนตมา
ฮะ
เก็บเลย
อ้าว ไปเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน แต่ไม่มีอะไรมากมายหรอกไป04นี่แหละ แต่ว่าเราจะเพิ่มชุดให้กันเองนะ ที่จริงอยากให้1240ด้วยซ้ำไปนะ รอดูพรุ่งนี้ก่อนว่าจะมี1อยู่ตรงนี้ไหมคะ เพราะว่าเราต้องรอหุ้นอีกหุ้นหนึ่งออกก่อน เราถึงจะรู้นะคะว่า พรุ่งนี้จะได้อะไรนะฮะ ที่แต่เราจะมาเติม 19พรุ่งนี้วันพุธนะคะ10 14 17 92 95 98ยังห่วง9 <laughs> ตัวเด่นเห็นไหมเด่นเมื่อวานเด่นเมื่อวันจันทร์นะ1นะ10 14 17เห็นไหมมา10นะอันนี้เด่น1กับ9อีกแล้วนะคะ10 14 17 92 95 98 92 95 98นะคะทุกคน แต่ว่าเราก็วัดอาจารย์เดาอันนี้วัดใจนะ รอบนี้นะต้องพึ่งอาจารย์เดานะคะนี่คือพึ่งอาจารย์เดานะ อาจารย์เดาได้ อาจารย์เดานะทุกคนวันนี้ต้องพึ่งอาจารย์เดานะรอบนี้พึ่งอาจารย์เดาทุกรอบอะสำหรับลาวไทย นะฮะทุกคน นะคะถ้านี้มาแล้วก็ติดไว้นิดนึงนะทุกคนติดไว้นิดนึงนะติดไว้นิดนึงนะคะทุกคนนะนี่นะ ไป4 2 0ไป0ได้ไป4ได้ไป1ได้เอ้ยไป2ได้นะทุกคนถ้าเด่นก็10 14 17 92 95 98นะคะประมาณนี้แหละ ผิดถูกอย่าว่ากันนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่มี1070เพราะว่า0อยู่แล้วนะทุกคนขอให้โชคดีนะคะพรุ่งนี้จะมาเติมชุดตรงนี้ให้นะแต่ว่าที่จริงก็ไปแบบนี้แหละค่ะไปแบบนี้เลยนะสำหรับ ไปจีบพาไปจีบสาวนะวันพุธนะนี่วันพุธนะฮะไปจีบสาวนะฮะ ประมาณนี้เด้อขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ